ครับ ต่อไปจะเป็นการนำฟอร์มจาก Google Form นะครับไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะนำฟอร์มของในไอตัว Google Form นะครับไปใส่ก็ขอให้ทำให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดนะครับเปิดเผยแพร่การใช้งานอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับในตัวนี้มันจะมีคำว่าส่งใช่ไหมอ่าปุ่มส่งตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกปุ่มส่งครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลิงก์อันนี้คือส่งเป็นลิงก์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในพวกตระกูล Google YouTube เนี่ยเขาก็จะทำตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือ iframe เช่นเดียวกันนะครับ สัญลักษณ์อย่างนี้คือสัญลักษณ์ iframe นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเอาไปฝังที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความสูง อันนี้เราสามารถกำหนดความสูงความกว้างได้แล้วครับไม่ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เหมือนกับตัวไอตัว Google Sheet นะครับ จะไม่มี อันนี้เราก็กำหนดได้เลย อย่างเช่น หกร้อยสี่สิบ นะครับ ความสูงเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยหกสิบเอ็ดเราอาจจะใส่ไปเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ผมขอใส่ เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับเนี่ยมันก็จะถูกเลือกทั้งหมดแหละ แล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วเราก็กลายไปที่ตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการเขียนบทเรียนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นตัวเขียนบทเรียนนะครับ แล้วก็เลือกปุ่มตรงนี้ครับ เขียนเรื่องนะครับ เข้าไป โอเค มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตอนนี้เราเห็น cursor มันกระพริบกระพริบอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เราอยากให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ เราก็คลิกให้มันเป็นตรงกลางอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่า แล้วนี่ก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้ว คราวนี้เราก็ไปที่ เอช ที เอ็ม แอล code เหมือนเกิน เหมือน เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกับเจ้า Google Sheet นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้จะมีโค้ดไอ้ตรงนี้มาหน่อยหนึ่งอ่า คราวนี้เราก็ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ เอาโค้ดมาวางไว้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงไอ้ div align center ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จบด้วย slash div ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลงไป นะครับ อันนี้ดูให้ดีนะครับ มันก็จะเป็นโค้ดอย่างนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ลองดูให้ดี แล้วก็โอเคนะครับ เมื่อโอเคปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะ Google Google Form ของเราเนี่ยก็จะแสดงผลตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ บันทึกอ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นนี่เดี๋ยวผมจะลองดึงโค้ดมาให้ดูว่ามันแสดงผลแบบไหนอ่าประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมาขยายให้ดูอีกรอบหนึ่งคัดลอกมาก่อน แล้วก็เอามาแปะข้างล่าง ขยายใหญ่ๆให้ดู อันนี้คือสาธิตให้ดูนะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โค้ดที่มันแสดงผลมานะครับ เดี๋ยวผมขอขยาย เบอร์ห้าเลยนะครับ อันนี้คือเป็นคำสั่งที่ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนคำสั่งของ Google Sheet ก็คือตั้งแต่ iframe มาครับ จนจนมาจบ iframe ตรงนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือคำสั่งปิดปิดการอยู่ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ผมลบทิ้งไปไม่ได้ใช้แค่ดึงมาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับโอเค แล้วก็กดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กลับไปที่แพลตฟอร์มของเรานะครับ ตรงนี้ลองกดปุ่มแสดงผลตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นลูกโลกนะครับกดปุ่มดู ก็จะเห็นว่าตัวไอ้เจ้า Google Form เนี่ยก็มาอยู่ในเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ มีข้อสงสัยใดก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ